สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Diablo 3นะเอ้ย 4 ผมจะไปติด Diablo 3 เพราะว่ามันเหมือน 3.5 มากกว่านะครับ <laughs> ใครจะว่าไงผมก็ได้แต่มันคือ Diablo 3.5 ครับ มันไม่ใช่ 4 ครับ มันคือ Diablo 3 อัปเกรดนะฮะ อันนี้นอกเรื่องไปแล้ว กลับมา วันนี้จะมาแนะนำผู้เล่นนะครับ แต่ละคนว่าสิ่งที่ผมพบเจอและน่าลองทำมันมีอะไรบ้างนะตอนนี้นะครับเราจะเดินวนทำไมล่ะ สิ่งแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเล่นก็คือสิ่งที่ 1 ก็คือเลือก World Tier นะครับ ตรงนี้ World Tier 1 นั่นเองนะครับ เพื่อการเล่นง่ายเพื่อการผ่าน quest ให้ได้ม้า เพื่อการเล่นง่ายสุดๆของเรานะครับ ไม่งั้นเราจะแตกตายนะครับ เพราะว่าผมเริ่มเล่นที่ World Tier 2 อยากได้ความยากลำบากก็คือลำบากจริงกว่าจะตีบอสตายได้ก็คือหลับบางทีเราก็ไม่ได้ตายหรอกเม่อๆอย่างเงี้ยมันหลับได้ไงหลับก็คือลงไปนอนนะฮะก็คือข้อที่ 1 ก็คือเลือก World Tier 1 นะครับตอนสร้างตัวละคร หรือมันก็สลับไปสลับมาได้ครับไม่ติดเรารู้สึกว่าเริ่มเวลช้าแล้วเราก็สลับมาเล่น World Tier 2เนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่งได้ม้ามากะจะสลับไปเล่น World Tier 2 แล้วส่วนข้อที่ 2 นะครับการทำ quest ก็กด Tab นะครับกด Q ทีเนี้ยการทำ quest เนี่ยมันจะบอกเรานะครับว่าเนี่ย Act 4 Act 1 Act 2 Act 3 จริงมันจะเรียงตอนแรกมันจะกระโดดไปกระโดดมาตาม map การทำ quest พวกเนี้ยผมแนะนำให้ทำแต่ quest เหลืองไปก่อนนะครับถ้าใครสะดวกจริงๆมันก็จะมี quest เนี่ย quest สีขาวตรงเนี้ยคือผมเคลียร์หมดแล้วก็คือมี quest เหลืองหลักๆดันดันไปเรื่อยๆเลยจนมาจบ Act 3 Act 3 มันจะมาตีบอสแถวเนี้ยเนี่ยมันจะมาตีบอสแถวนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะส่งเรากลับเมืองไปคุยกับคนในเมืองนี้ แล้วเราก็จะได้ม้าที่ให้ดันเพื่อให้ได้ Act 3เลยเพื่อให้ได้ม้าเพราะว่าเนี่ยการเดินแต่ละอย่างมันไกลมากนะครับต่อให้มี warp มันก็เดินไกลเนี่ยพอเราได้ม้าเราก็จะเดินสะดวกขึ้นนะฮะนี่ อุ้ย นี่มี skill พิเศษให้ด้วยของแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับ ก็ cooldown อะไรก็ต่างกันแล้วก็โอ้ยมันมาว่ะมันมากันว่ะ มันมากันว่ะ <laughs> เนาะม้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี skill พิเศษมีนั่นนี่อะไรอย่างนี้เนาะโอเค ก็เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องที่2นะครับที่ผมพูดไปก็คือดัน quest หลักให้ได้ม้านะครับ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็คือการหาของส้มหาอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆมันเป็นการหาที่ง่ายมากครับ เราดูบิวที่เราจะเล่นเดี๋ยวผมลงมาก่อน เราดูบิวที่เราจะเล่นอย่างผมเล่น Fury ใช่ไหมเล่น Fury อ่ะคือไอ้พวกจุดพวกเนี้ยจริงๆมันมีเว็บต่างประเทศ ถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ติดอะไรเรื่องที่แบบว่าดู spoil จุดต่างๆอะไรเงี้ยครับหรือว่าเราอยากหาเองก็หานะ แต่ผมอ่ะก็ไม่ได้หาหรอกคือผมก็ไม่ได้ดู spoil แต่ผมดันไปเจอดันนี้พอดีก็เลยเลือกเล่นสาย Fury ก็คือดันที่แบบว่ามัน drop aspect อันนี้มาพอดีนี่ Fury แบบว่ารอบตัวครับไอ้กด skill Fury แล้วมันจะโจมตีรอบตัวอะไรอย่างนี้เนาะก็ เลือกเล่น build นี้ไปก่อนละกัน ก็ชอบ เพราะว่าผมชอบอะไรมันไวๆ ไม่เหมือนแบบว่าอีกสายหนึ่งที่คนนิยมเล่นกัน ประมาณนี้นะครับ พอเราอันเนี้ยมันจะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราได้ item ไวได้ item ส้มไวทำ build มันให้ได้ buff พิเศษไวอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกดันหนึ่งที่แนะนำก็น่าจะเป็นดันนี้ไหมเออ ดันนี้แหละมันจะได้aspect item อันนี้มา อันนี้จะทำ barrier โดยรอบครับ10 วิทุกๆ 30 วินาทีมันจะเกิด 1 ครั้งอะไรอย่างนี้เนาะ มีโอกาสเกิด 1 ครั้งอะไรประมาณนี้ ก็ดีช่วยเราเป็น buff พิเศษช่วยให้การแบบว่าโดนโจมตีขึ้นมา แต่ว่าเราก็ต้องไป aspect มันนะครับ aspect วิธี aspect ผมก็เพิ่งทำคลิปลงไปเนาะยังไงก็ไปดูได้นะครับ ก็ทำให้มีของส้มง่ายๆ ไม่ต้องไปนั่งรอลุ้น drop นะครับ ก็หาลงดันที่เราอยากจะทำก็ดูในเว็บได้นะครับ น่าจะมีบอกอยู่อะไรอย่างนี้เนาะเรื่องที่ 4 ก็นะครับ ตาม map เนี่ยครับเห็น material พวกนี้ไหม อย่าลืมแวะเก็บนะครับ ถ้าใครเจอหรือใครอะไรเงี้ยระหว่างเดินเงี้ยแวะเก็บนะครับ มันใช้ในการ craft ต่างๆได้เยอะมากนะครับ craft เขาเรียกรวมถึง craft ยาไหมเออใช่ พวกทำยาทำอะไรงี้เนาะเรื่องที่ 4 ส่วนถ้าเรื่องการ craft ยาอัปเกรดยาผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ว่าคลิปข้อมูลน่ารู้เนาะยังไงก็ย้อนกลับไปดูกันได้ครับ โอเค ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ 4 หัวข้อหลักๆนะครับ ก็จะทำให้คุณเล่นได้สะดวกขึ้นแล้ว ก็มีอะไรสงสัยตรงไหนหรือผมตกหล่นตรงไหน ก็เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ หรือเป็นส่วนอื่นที่อยากพูดคุยกันก็พูดคุยกันได้ครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวตรงไหนมาอัปเดตเพิ่มเติมผมก็จะเข้ามาอัปเดตด้วยกันนะครับ ว่าอันไหนควรอัปเดตอะไรยังไงเนาะโอเค ส่วนเรื่องบิวต่างๆ เดี๋ยวใกล้ครบแล้วเดี๋ยวสักเวลสัก 50 ดีกว่า เดี๋ยวผมมาสรุปบิวการอัพการอะไรให้เนาะโอเค นี่ก็เป็น 4 เรื่องหัวข้อหลักๆแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ